สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลโดอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายisuzuกุฉินารายณ์นะครับผม นะครับ วันนี้โชว์รูมเราเปิดปกตินะครับ ผมกุฉินารายณ์นะครับ ผมโปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้นะครับ ผมก็จะมีหลายรูปแบบมาก ๆนะครับ ผมไม่ว่าจะรับรถ 39,000 บาท หรือ 9,900 บาท สเปคแคป S ตัวนี้ก็ได้นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 DDI ใหม่ของเรานะครับผม นะครับ ให้กำลังสูงสุดเลยนะครับ 663 แรงม้านะครับ ที่รอบ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับผม เรามีรถทดลองขับนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ ผมพร้อมเกียร์ว่าไดที่เกียร์ 7 เรียกเกียร์ 8 ทำให้รถประหยัดน้ำมันนะครับ ผมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับตัวนี้นะครับผม เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมอยากทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรหาเซลโดได้เลยที่เบอร์ 080429981 นะครับ ผมโทรมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ลืมไปนะครับ 1.9 เรายังพอมีเหลืออยู่นะครับ ผมเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ 1.9 เราก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมโอเคครับ สวัสดีครับ